A
ตัดเส้นนี้ออก
B C
ไม่ อย่าเพิ่ง
กอไก่
เอากรรไกรแหย่
ขอไข่
ตัดเส้น
ขอไข่
คอควาย
ขอควาย
หนึ่ง
รอยพับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม วงกลม สามเหลี่ยม
ไหนเบิ่ง
สามเหลี่ยม
จ้ะ สามเหลี่ยมแล้วอันนี้อะไร สี่อะไร
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม ถูกต้อง หนูเปิดไปคัดข้างในค่ะ
ลูกศร
ลูกศรนะ คัดเลย
คำแบบนี้เหรอ
ลากขึ้น เออ
โรงเรียนต้องมีรั้วด้วย
หนูทำเหมือนแมวเหรอ
ไอรีนทำนี่
ดูนี่ หนูกำลังลูกศร
ไอรีนทำ
ใช่ค่ะ สวยมาก
แหลม
ต่อไป
ก็นี่ดีกว่า
เอาไหนลากซิ ลากซิ
นี่
อ่ะ ลาก
มันจะเป็นแบบนี้
ลากขึ้น ลากขึ้น เออ เฉียงเฉียง
ตัดซะก่อน
เฉียง
อย่าไปเจาะเล่น นี่ ตัดให้มันเหมือน